ค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ ค่ะวันนี้ค่ะเราจะมาฝึกท่า basic ของ Handstand ค่ะ เราจะมาเริ่มจากการที่เราใช้กำแพงค่ะ หรือว่ากระจกนะคะ จากคนที่ไม่เคยฝึก Handstand มาก่อนแล้วอยากลองฝึกดูค่ะ 1ค่ะแขนกับหัวไหล่จะต้องแข็งแรงค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจาก downward dog นะคะ ไม่ไกลจากกำแพงมากนะคะ ถ้ายังไม่เคยฝึกขอแนะนำว่าอย่าฝึกห่างจากกำแพงค่ะ เริ่มจากท่า downward dog ค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่ะ พยายามยืดเหยียดแนวกระดูกสันหลังค่ะ ผ่อนคลายต้นคอบ่าไหล่ พยายามกดส้นเท้าค่ะ ให้แน่นแผ่นพื้นขมวหน้าท้องค่ะ หายใจออกค่ะ เดินมา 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 เดินมาค่ะ จนรู้สึกว่าเดินไม่ได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วหายใจเข้าค่ะ ยกขาขวาขึ้นข้างหนึ่ง หายใจออกค่ะ เตะขาขวาขึ้นไปค่ะ บนกำแพง ไว้ปลายเท้าไว้ ค้างไว้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถอยกลับลงมา อีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก ยกขึ้น ค้างไว้ เสร็จแล้วค่ะ ถอยกลับลงมา ลองอีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกค่ะ ยกขึ้น ปึ๊บ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเราอยากลองหา balance ดูค่ะ พยายามเอาเท้าขวาค่ะ ออกห่างมาจากกำแพง แล้วลงค่ะ ถอยไปเป็น Child Pose ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ทำการ release ข้อมือค่ะ Quarter Pose กดลงไป ไม่ให้เจ็บข้อมือค่ะ แล้วก็หมุนค่ะ หมุนกลับ จบแล้วค่ะ